ฝากในฐานะรุ่นพี่
รุ่นพี่ค่ะ
อีกครั้งหนึ่ง
ฝากเรื่องอะไรดีคะ
คนที่มาถึงร้านแรกแล้ว
ค่ะ
เราไม่สนใจว่าคุณจะมีกี่ร้านแล้วตอนนี้เราสนว่านี่คือร้านแรกของซอฟแล้วถ้าสมมติคนที่บอกว่าฉันก็กำลังจะเดินตามความฝันเดินตามเส้นทางที่จะไปถึงร้านแรกเหมือนกันซอฟอยากฝากอะไรให้เขาฮะ
อยากฝากว่าความเชื่อต่อเป้าหมายเรา มันเป็นแรงขับเคลื่อนชั้นดีอย่างหนึ่ง
อืม
ถ้าณวันนี้คุณเชื่อได้จริงๆว่าเงินล้านเป็นเรื่องที่เราจะทำตามถึงให้ได้และเป็นเป้าที่เป็นไปได้มันจะเป็นไปได้
อืม
แต่ถ้าเกิดเราแค่ยังเคลือบแคลงใจอยู่ว่าล้านหนึ่งแล้วมันไกลตัวไหมเรายังไม่มั่นใจในเป้าของเราอะค่ะระหว่างทางเดินเราก็จะไม่มั่นใจในสิ่งที่เราทำด้วยเหมือนกัน แต่อยากให้ยึดมั่นไว้ว่าการที่เรามีเป้า และเราจะไม่ยึดถือเป้าจนกลายเป็นว่าระหว่างทางเราจะไม่เรียนรู้อะไรเพิ่มเลยด้วยนะ บางครั้งซอฟเคยมีประสบการณ์แบบติดหล่มแบบว่า
อืม
ก็เป้ามันเป็นอย่างนี้แล้วมันต้องเป็นอย่างนี้ให้ได้ จนเราลืมมองโอกาสระหว่างทางที่มันเป็นการเรียนรู้และโอกาสอื่นๆที่อาจจะพาเราไปถึงเป้าได้เร็วขึ้นด้วยซ้ำ